กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกระสังหมู่ที่ 4 ตำบลจรเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ วิสัยทัศน์ คุณธรรมเป็นเลิศ สามัคคีเป็นหลัก ผลักสู่เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2544 วัตถุประสงค์เพื่อรวมคนร่วมรวมเงิน เป็นการรวมตัวของประชาชนบ้านกระสัง บริหารจัดการโดยประชาชน และเพื่อประโยชน์ของประชาชนบ้านกระสัง มีความรู้สึกเป็นเจ้าของพึ่งตนเองยึดหลักคุณธรรม หลักการควบคุมกันเอง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกระสังหมู่ที่ 4 มีสมาชิกก่อตั้งจำนวน 119 คน มีเงินสัจจะจำนวน 1,920 บาทต่อเดือน มีหุ้นพิเศษจำนวน 8,000 บาท ปัจจุบันมีสมาชิก 225 คน เงินทุน 4,370,517 บาท 49 สตางค์ แนวคิดในการดำเนินงานกลุ่ม 1. การรวมคนในหมู่บ้านให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 2. การแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเงินทุน โดยการรวมกลุ่มออมเงิน 3. นำเงินทุนไปใช้ดำเนินการด้วยความขยันประหยัดถูกต้อง 4. การลดต้นทุนในการครองชีพ โดยจัดตั้งศูนย์สาธิตการตลาด ใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน เพื่อให้คนมีคุณธรรมผ่านการช่วยเหลือเกื้อกูล เอื้ออาทรร่วมสุขร่วมทุกข์แบ่งปันซึ่งกันและกัน เกิดกระบวนการเรียนรู้ผ่านการทำงานร่วมกันตามวิถีทางประชาธิปไตย ยอมรับฟังความคิดเห็นของเสียงส่วนใหญ่เคารพในกติกาที่มาจากข้อตกลงร่วมกัน ได้ดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง และขยายผลสู่ศูนย์สาธิตการตลาด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกระสัง มีการจัดพื้นที่ให้สมาชิกได้นำผลผลิตมาวางจำหน่าย เป็นแหล่งรวมผลผลิตในการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคให้สมาชิก และคนในชุมชน ซึ่งมีราคาถูกกว่าท้องตลาด ในปี 2567 มีผลกำไรจากการดำเนินงานเป็นเงิน 641,641 บาท 27 สตางค์ มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาชุมชน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกระสัง มีการบริหารจัดการใหม่ ที่ตอบสนองต่อสมาชิกและชุมชน โดยการใช้ QR Code ในการสแกนจ่ายสินค้า มีการสร้างนวัตกรรมจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น งานหัตถกรรมไม้กวาด การทำดอกไม้จันทน์ ข้าวหลาม ซึ่งกำหนดเป็นจุดเรียนรู้ เพื่อเพิ่มทักษะใหม่ๆ และมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงาน ใช้ระบบคอมพิวเตอร์การประชุมผ่านกลุ่มไลน์ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ มีนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาชุมชนคือ ด้านรายได้ให้คำแนะนำสมาชิกที่ยืมเงินไปประกอบอาชีพ ติดตามเยี่ยมเยียนสมาชิก คัดเลือกต้นแบบของสมาชิกที่ประสบผลสำเร็จ มอบรางวัลเชิดชูเกียรติ ด้านการศึกษา อบรมถ่ายทอดภูมิปัญญาการทำไม้กวาดให้เด็กเยาวชน นำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายที่ศูนย์สาธิต มอบรางวัลหนูน้อยคนขยัน ด้านสุขภาพ ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนออกกำลังกายสร้างสุขภาพให้แข็งแรง และใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพ ด้านการพัฒนาชุมชน โครงการปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้และสาธารณสงเคราะห์ กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ที่พักสงฆ์เบงกอง และนายอีสอนประโคน ประธานกลุ่ม ได้จัดทำโครงการปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้ และสาธารณสงเคราะห์ที่พักสงฆ์เบงกอง เพื่อช่วยเหลือลดความเดือดร้อนของชาวบ้าน ช่วยเหลือการจัดพิธีของศพไร้ญาติศพอนาถา และศพผู้ยากไร้ โดยดำเนินการรับบริจาคโดยการทำบุญ และนำทุนทรัพย์ที่ได้ไปช่วยเหลืออุปกรณ์การจัดพิธีศพเช่นดอกไม้จันทน์โลงศพโลงเย็นผ้าห่อศพและอื่นๆ และเป็นทุนช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต สิ่งที่ประชาชนและชุมชนได้รับ 1. มีการสงเคราะห์ช่วยเหลืออุปกรณ์การจัดพิธีศพมอบทุนแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต ให้แก่คนในชุมชน 2. ได้ช่วยเหลือแบ่งปันเอื้ออาทรการมีจิตอาสาความรับผิดชอบต่อสังคมทำให้ชุมชนเกิดความรัก ความสามัคคีความอบอุ่น และความยั่งยืน 3. ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นในการจัดพิธีศพงดอบายมุขทุกประเภท ซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายกับครอบครัวผู้เสียชีวิต และเกิดความสงบเรียบร้อยให้กับชุมชน กิจกรรมการขยายผลการจัดการขยะสู่การปฏิบัติทุกครัวเรือนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกระสัง และผู้นำชุมชน ได้ส่งเสริมให้ครัวเรือนทำขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในหมู่บ้าน และปัญหาขยะล้นเมืองใช้พลังบวรในการขับเคลื่อนกิจกรรม ใช้งบประมาณจากการจัดสรรผลกำไรเพื่อสาธารณประโยชน์ของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และขยายผลไปทุกครัวเรือน ซึ่งประโยชน์ของทำขยะเปียกลดโลกร้อนทำให้ปริมาณก๊าซคาร์บอนที่เกิดจากการเผาลดลง ซึ่งส่งผลต่อสภาวะโลกร้อน และทำให้ลดปริมาณขยะต้นทาง บ้านกระสัง เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับอยู่ดีกินดี คนในชุมชนมีความสุขมวลรวม ในระดับอยู่ดีมีสุข เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง คนในชุมชนมีรายได้ทุกครัวเรือน มีหนี้ก็สามารถบริหารจัดการได้ ไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย หรือมีวินัยทางการเงินที่ดี
อุทิศตน พัฒนาคน สร้างชุมชนอย่างยั่งยืน เฮ้